ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็ ตอนนี้เราก็ตรงเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ทางถนน คำกิ้งเนาะ คำกิ้งเข้ามา เรื่อยๆซอยตรงไปเรื่อยๆ ดูป้ายไปเรื่อยๆนะคะ 7.5 กิโลเมตร วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ไปตามถนนเส้นนี้เรื่อยๆเลยนะคะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ 7.5 กิโลเมตร เดี๋ยวอีกทางแยกวัดป่าบ้านตาด 2.6 กิโลเมตร ใกล้จะถึงแล้วนะคะ รอดูที่เราจะไปชมวัด พิพิธภัณฑ์วัดบ้านตาดหลวงตามหาบัว ก็ถึงโรงเรียนวัดบ้านตาดเลี้ยวซ้ายตามป้ายไปเลยนะคะ ก็ค่ะใกล้จะถึงทางเข้าวัดบ้านตาดแล้วนะคะ อีก 500 เมตร เดี๋ยวเราจะ ไปชม วัดบ้านตาดกัน ตามเรามา ตอนนี้ถึงประตูทางเข้าวัดบ้านตาดแล้วนะคะ อันนั้นทั้งเข้าประตูวัดนะคะ และก็ตอนเช้าๆจะมีคนมาตักบาตร ประชาชนจะมาตักบาตรบริเวณนี้ จัดที่ไว้สำหรับ ประชาชนที่จะมาตักบาตรนะคะ ของหลวงตามหาบัวจัดไว้ เราจะไปพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ก่อน อันนั้นก็ เป็นศาลา เดี๋ยวเราจะไป เจดีย์ก่อนนะคะ อันนี้ทางเข้า วัด เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ กว้างมากเลยนะคะ บริเวณวัด บ้านตาด ของหลวงตามหาบัวโอ้กว้างสะอาดสะอ้าน ทางเดินต้นไม้ร่มรื่น เดี๋ยวเราจะไปพิพิธภัณฑ์กัน อันนี้ทางเข้าพิพิธภัณฑ์ หลวงตามหาบัวนะคะ วัดบ้านตาด ป่ะเดี๋ยวเราจะไปชมกัน สาธุเด้อเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ใหญ่หลวงได้มาชม พิพิธภัณฑ์หลวงตามหาบัว อันนี้เรากำลังจะเดินไปพิพิธภัณฑ์ โปรดแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะมา บริเวณรอบๆนี้ก็จะเริ่มทำศาลาแล้วก็ ทำถนนที่จอดรถ มีร้านกาแฟ โอ้โห เดินเข้าไปพิพิธภัณฑ์ หลวงตา ที่เก็บอัฐิหลวงตามหาบัวนะคะ สวยมากเลยสะอาดสะอ้าน เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่วันนี้ร้อนมาก หลวงตามหาบัว ครับสวัสดีครับ เปิดวิหารเวลา 8:30 ถึง 16:30 นาฬิกานะคะ
พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ได้ตาม
สวยงามมากเลยนะคะเนี่ยพิพิธภัณฑ์หลวงตามหาบัว เพิ่งทำเสร็จได้ไม่นานเนาะ เนี่ย ถ้าใครอยากมา กราบสักการะท่าน หลวงปู่ก็แวะมานะคะ จังหวัดอุดรธานี เนี่ยค่ะ มีสองที่เดินทะลุกันได้ มา โอ้ยบ่เคยมาจากเทือตอนนี้ จะเป็นเฮา
ค่ะทางไง
ทองคำเลยวะเนี่ย
มันน่าจะคุณยายหนู
ทองคำเลย ทำมาจากทองคำล้วนๆ อันนี้ทำมาจากทองคำล้วนๆ มหาธาตุเจดีย์ของหลวงตา มากเลยนะคะ อัฐิธาตุ ของหลวงตามหาบัวสาธุเป็นบุญกุศลเด้อเป็นบุญกุศล ที่ลูกได้มากราบสักการะบูชา หลวงตามหาบัว จังหวัดอุดรธานี ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมานะคะ มาจังหวัดอุดรธานีมาที่นี่ได้นะคะ วัด บ้านตาดหลวงตามหาบัวทองคำล้วนๆเลยนะคะเนี่ย ทองคำล้วน ทางลง ทางนี้ขึ้นไม่ได้ค่ะ อันนี้บริเวณรอบๆอัฐิ ของหลวงตามหาบัว ทองคำแท้ ตู้บริจาค หินอ่อนทั้ง บริเวณรอบๆสะอาดสะอ้าน